ตอนนี้จีนก็คือประกาศชัยชนะอย่างถาวรกับธุรกิจ อี วี นะคะ เออ ที่เป็นเจ้าของตลาดของโลกใบนี้ไปแล้ว แต่ว่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ช่วงที่โควิดกันเนี่ย เขาก็ซุ่มนะ ในการพัฒนาเรื่องของรถไฟฟ้า อี วี โดยที่ต้องบอกว่าสหรัฐอเมริกานะ เตือนเลยบอกว่าบริษัทค่ายรถต่างๆ กลับบ้านค่ะ กลับบ้านค่ะ กลับประเทศแม่ค่ะ นะ อย่าไปอยู่เลยค่ะ ให้อายแสงนีออนค่ะ คือจีนเนี่ยเขา เขาอุดหนุนเพื่อให้เศรษฐกิจเขาโต นึกออกไหม จนกระทั่งแบบรถเนี่ยล้นทะลักไง โอ้ ทีนี้นี่ถามว่า โอ้ เขามาลงทุนเมืองไทยช่ำๆนะ บางทีเนี่ยเขาโดนบอยคอตเธอ เขาก็มาลงทุนเมื่อมา stamp label ที่นี่เพื่อส่งออก มันก็มีหลายด้านนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกเนาะ ใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเอ่ยอะไรเอ่ยก็ ก็ต้องดูนิดนึง ส่วนธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยก็คือธุรกิจรถมือสอง คือพอมีการเกิดดัมราคากันเกิดขึ้นเนี่ย คนก็ไม่ไปซื้อไงมือสอง ก็ไปซื้อมือหนึ่ง อี วี ไง แต่ย้อนกลับไปก็คือ household debt อะ ก็คือไอ้หนี้ครัวเรือนหรืออะไรต่างๆ ก็พังพินาศตอนนี้เศรษฐกิจก็คือไม่ไหวเธอ รถที่เอาไว้ประมูลเนี่ย ก็คือล้นลานประมูลตอนนี้ บางทีประมูลศูนย์บาทก็มีนะเธอ ไม่ได้เล่นๆนะ มอเตอร์ไซค์กระบะเอ่ยอะไรเอ่ย ลานประมูลเนี่ยก็คือรถที่ยึดมาก็คือเต็มมือ เขาเรียกว่าเต็มมือ คือไฟแนนซ์ก็ต้องระบายนะ เออ เป็นเงินออกมา เพราะว่าเก็บรถเอาไว้ก็มีแต่จะเสื่อมค่าเสื่อมราคา เธอนึกออกปะ เพราะว่ารถยิ่งปีเก่าก็ต้องยิ่งราคายิ่งถูกลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือผลกระทบหลายอย่างนะ เต็นท์รถนี่คือเขาบอกว่ามีการคาดการณ์ว่าเต็นท์รถเนี่ยจะต้องเจ๊เล้งไง อืม ไม่ใช่เจเล้งดอนเมือง เจเล้งจุงนะคะ <laughs> จะมานะคะ เจ ไม่ใช่เจเล้งดอนเมืองนะ ที่ขายของขายอะไรไม่ใช่ แต่เป็นเจเล้งจุงนะคะ เจ๊งค่ะ เตรียมเลยนะคะ อืม จะเข้าเทคโอเวอร์กิจการนะคะ เจ๊งความเจ๊งนะคะ จะเข้ามาเทคโอเวอร์แล้วเพราะว่ามันไม่ได้ไงเธอ เออ กลไกตลาดเรื่องของราคงราคา พอมันได้รับการอุดหนุนจากรัฐนะ ราคามันก็ มันก็เป็น competitive price มันก็คือได้เปรียบกว่าอะไรเอ่ย อ่ะ ทีนี้ก็ต้องดูแหละว่าจะต้องปรับตัวกันยังไง เจ้าของเต็นท์รถจะยังไงต่อนะเธอ อืม ไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรแล้วนะ